ลายนอนเฝ้า มีแมวมานอนเฝ้ามะม่วงกวน นี่ มีแมวมานอนเฝ้ามะม่วงกวน กลัวหมามากินเหรอ ฮะ กลัวนกมาจิก มาเฝ้ามะม่วงกวนให้ยาย ไหน <laughs> มีแมวมานอนเฝ้ามะม่วงกวนให้ยาย ดูสิ น้องเขียวแมวบ้าน อยู่ด้วยกันมาหลายปี แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ชม ถ่ายแต่น้องแรคคูน กวนนกมาจิกของยาย ยายทำมะม่วงกวน ไหนนอนเฝ้าเลยเหรอ <laughs> อยากเล่นนะ แมวประจำบ้านยายเงินมานาน ตัวนี้เลี้ยงมานาน เลี้ยงอยู่ข้างนอก น่ะ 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 นกบินโฉบไปโฉบมา เฝ้าไว้นะ นะ เขียว เขียว อืม นอนตากแดดอ่อนๆ สบาย นกอยู่บนต้นขนุน เดี๋ยวลงมาจิกมะม่วงกวน เฝ้าไว้นะ นอนอยู่ใต้โต๊ะเลย <laughs> สบาย อุ่น อุ่นสบาย ห้ามหลับด้วย นี่ดอก มะม่วงหาวมะนาวโห่ กำลังออกดอก